มันก็ชัดเจนเลยคราวนี้ จบเลย นายสเนลกลับมาเจอเราอีกครั้งหนึ่ง <laughs> อ่ะเขียนสูตรขึ้นมาก่อนนะครับไม่ต้องไปแคร์อะไรทั้งสิ้นนะ ตอนแรกไม่ต้องไปแคร์อะไรทั้งสิ้นเขียนสูตรมาก่อนนะ เขาถามมาว่าหน้าคลื่นหักเหทำมุมกับรอยต่อเท่าไหร่ เซต้าหนึ่งเขาให้มาแล้วงั้นที่เขาถามที่เหลือเนี่ยมันก็ต้องเป็นเซต้าเลยครับ สอง นี่ไง และเขียนสูตรขึ้นมาก่อน เราก็จับคู่ได้เนี่ยไซน์เซต้าหนึ่งส่วนด้วยไซน์เซต้าสอง เท่ากับ เมื่อกี้มี v ใช่ไหมครับ v หนึ่ง ต่อ v สองเท่ากับแลมด้าหนึ่งต่อแลมด้าสอง จะจับคู่ไหนก็ได้ขึ้นอยู่กับเงื่อนไขที่เขาให้มาว่ามันเอื้อต่อการจับคู่ไหนข้อนี้เขากล่าวถึงความยาวคลื่น นะและกล่าวถึงมุมเพราะนั้นต้องจับคู่นี้ คู่นี้นะเนี่ย ไซน์เซตาแล้วก็แลมด้านี่คู่กัน ก็แทนค่าเข้าไปครับไซน์เซตาหนึ่งก็เป็นไซน์สามสิบ หารด้วยไซน์เซตาสอง และเซตาสองเขาอยากให้หาเท่ากับแลมด้าหนึ่งต่อแลมด้าสองนะ และอย่าลืมนะครับว่าเงื่อนไขที่ข้อสอบให้มาบอกไว้ว่า แลมด้าหนึ่งจะเป็นสองเท่าของแลมด้าสองงั้นก้อนนี้ ทั้งก้อนเลยจะเป็น สองเท่าของแลมด้าสองแล้วมันก็จะตัดกันหาย แบบนี้ไงเหลือสอง เออก็จะกลายเป็นข้อง่ายแล้วค่ะนี่ อืม แล้วก็ย้ายไซน์เซตาสองมาคูณด้วยสองฝั่งนี้ก็จะเป็น ไซน์สามสิบก่อน เท่ากับสองคูณด้วยไซน์เซตาสอง ทันไหม ไซน์สามสิบมีค่าเราปลดทิ้งได้นะครับ เป็นหนึ่งส่วนสอง พี่เบสอยากจะหาเซตาสองเพราะนั้นทำให้ค่าคงที่นี้หายย้ายสองมาหารฝั่งนี้ ก็จะเป็นหนึ่งส่วนสี่ เราจะได้หนึ่งส่วนสี่เท่ากับไซน์เซตาสองข้อสอบให้หาเซตาสองต้องตอบ โดยการย้ายไซน์ไปอีกฝั่งหนึ่งเขาจะมีชื่อเรียกว่า arc sin เขียนได้สองแบบ arc แล้วก็ sin ก็ได้หรือ sin แล้วกำลังลบหนึ่งอย่างนี้เขียนได้สองแบบนะครับ ขึ้นอยู่กับว่าผู้ออกข้อสอบ ชอบแบบไหน <laughs> คืออาจารย์บางมหาลัยก็ชอบเรียกชื่อเต็มเลย arc arc sin อย่างเงี้ย บางมหาลัยก็ sin กำลังลบหนึ่ง ย้ายข้างเมื่อไหร่เป็น arc ทันทีโอเค นี่แหละคือเซตาสองหรือ หน้าคลื่นหักเหทำมุมกับรอยต่อ ก็คือเซตาสองนั่นเองที่เขาสั่งลงมา ตอบข้อ สามครับ เคลียร์ ไม่ยากใช่ไหมครับ ไม่ยากไม่ยาก มันสำคัญที่ตอนที่อ่านโจทย์ตอนแรกมากกว่านะ อย่าตกใจอย่าประหม่ามาก ให้นึกแค่ว่าถ้ามีการหักเหเมื่อไหร่เนี่ยนึกถึงสูตรของสเนลมาก่อนเลย การจะจับคู่ไหนขึ้นอยู่กับตัวแปรที่เขาให้มาว่าเขาให้อะไร ก็ให้ v ก็เป็นคู่นี้ ถ้าเขาให้ lambda ก็เป็นคู่นี้ แล้วก็แทนค่าเข้าไป เห็นชัดเจนเลยว่า แก้สมการตรีโกณง่ายกว่าข้อเมื่อกี้เยอะไหม โคตรเยอะเลยครับ และส่วนใหญ่ข้อสอบแบบมาตรฐานนะครับ เรื่องการหักเหออกประมาณนี้ครับ คือแก้แค่ย้ายข้างแล้วติดอาร์คแค่นี้เองก็จบแล้ว แต่ข้อเมื่อกี้ จัดแรงมากนะครับ จัดหนักๆให้เลย กฎของนายสเนล พี่เชื่อว่าทุกโรงเรียนออกข้อสอบเรื่องนี้นะ มันเป็นข้อสอบยอดฮิต มากๆเลยแหละ ยังไงก็ต้องเจอครับ ไม่ช้าก็เร็วก็ต้องเจอ ข้อนี้เคลียร์ไหม เคลียร์นะครับ เอาละครับ หลังจากเคลียร์แล้วคราวนี้จะกำชับให้ฟังใหม่นะครับ อ่านโจทย์ตอนแรกอย่าเพิ่งแคร์ ถ้าเขากำหนดน้ำลึกน้ำตื้นก็ตั้งชื่อก่อนว่าจะให้ใครเป็นหนึ่งหรือเป็นสอง นะ แล้วเขาบอกเซต้าหนึ่งมาแล้ว แล้วเขากำหนดแลมด้าความสัมพันธ์ว่าเป็นสองเท่าของกันและกัน มันก็จะเป็นคู่นี้แหละ เราก็แทนค่าเข้าไปเพื่อหาเซต้าสองให้ได้ ในครั้งแรกที่แก้สมการตรีโกณอย่าเพิ่งแคร์ว่าจะหาเซต้าสองได้ยังไงเลยแทนค่าไปก่อนครับแล้วคิดเลข สุดท้ายจะติดไซน์เซตาเท่ากับอะไรบางอย่างทุกครั้งเลยนะครับ ย้ายข้างครับ ติดอาร์คไซน์แค่นี้เอง เนี่ย basic แค่เบื้องต้นของการแก้สมการตรีโกณแบบจิ๊บๆเนี่ย เอาดูข้อต่อไปข้อที่สิบสอง นายสเนลยังอยู่ยังอยู่ การหักเห เช่นกันครับ ไปกันเลย ปึ้ง ก็บอกอะไรอ่านโจทย์สิ ในการทดลอง นะใช้ถาดคลื่นพบว่าความเร็วของคลื่นน้ำลึกอืม นะครับเป็นสองเท่าของความเร็วของน้ำตื้น อืม ถ้าทำให้เกิดการสะท้อนกลับหมด คลื่นจะต้องตั้งต้นเคลื่อนที่จากบริเวณไหน และมีมุมวิกฤตเท่าไหร่นึกอะไรไม่ออกต้องเขียนสูตรมาก่อนเถอะนะ <laughs> เดี๋ยว เดี๋ยวมันจะไปกันใหญ่เขียนสูตรมาก่อนอะ ไซน์ เซตาหนึ่ง ส่วนด้วยไซน์เซตาสอง ข้อนี้กล่าวถึงอะไรบ้างความเร็วนะงั้นพี่จะไม่เขียนแลมด้านะครับเขียนเฉพาะสูตรที่เกี่ยวข้องกับความเร็วเท่ากับ วี หนึ่ง ต่อ วี สอง เงื่อนไขบอกว่า แต่เราต้อง ต้องตั้งชื่อหน่อยนะครับเอาจะให้ใครเป็นหนึ่งเป็นสองก็ได้นะ จะให้ตื้นกับลึกให้ใครเป็นหนึ่งดี บอกว่าความเร็วของน้ำลึก นะครับ เป็นสองเท่าของความเร็วน้ำตื้น พี่ให้น้ำลึกเป็น วี สอง บ้างแล้วกันนะ เป็นสองเท่าก็คือสองเท่าของ วี หนึ่ง แบบนี้ งั้นข้อตกลงนับจากนี้ในข้อนี้เราใช้ V ลึก ที่ลึกจะเป็นสองตื้นจะเป็นหนึ่ง อืม เขากล่าวถึงมุมวิกฤตมันคืออะไรอ่ะเขาเรียกว่าเซตาซีครับ ไม่ต้องไปกลัวนะว่ามุมวิกฤตคืออะไร นะครับมุมวิกฤตคือ มุม นะครับ ที่ทำให้ เกิด การ สะท้อน และไม่ใช่การสะท้อนธรรมดา สะท้อนกลับหมดเลย ในเรื่องการหักเหบางครั้งก็จะสนใจในเรื่องการสะท้อนกลับหมด เหมือนกันนะครับเกิดการสะท้อนกลับหมดเมื่อไหร่จะเกิดมุมวิกฤตที่เกิดขึ้น เสมอ งั้นจะขอแทนค่าเข้าไปครับ ไซน์ นะครับ เซตาหนึ่ง ให้เป็นเซตา c แล้วกัน หารด้วยไซน์เซตาสอง เซตาสองนี่ต้องเป็นมุมเก้าสิบองศา นะครับเพราะมันเกิดการสะท้อนกลับหมด แล้วก็เป็น วี หนึ่ง ต่อ วี สอง จากเงื่อนไขบนได้รู้แล้วว่า วี สอง จะเป็นสองเท่าของ วี หนึ่ง งั้นไอ้ก้อนนี้จะเป็นสองเท่าของ วี หนึ่ง และเกิดอะไรขึ้นครับ ตัดกันหายนะ ตัดกันหายหมดเลยนะเหลือสองที่ข้างล่าง นะครับ พี่เบสรู้อย่างหนึ่งว่าไซน์เก้าสิบมีค่าเป็นหนึ่งย้ายหนึ่งมาคูณฝั่งนี้เราเลยได้ว่า ไซน์เซตา c จะเท่ากับหนึ่งคูณสอง เราต้องคิดเอสไซน์มุมอะไรนะได้ได้เท่ากับหนึ่งคูณสอง มุมอะไรครับ คิดตามพี่เบสนะไซน์มุมอะไรนะได้หนึ่งคูณสองเรียนไปแล้วมุมสามสิบองศางั้นเซตา c ทั้งก้อนเนี่ยเป็นมุม เซตา c ต้องมีค่าเท่ากับสามสิบองศา นะครับ มันก็มีช้อยข้อหนึ่งและข้อสอง แต่เขาถามเพิ่มว่าต้องเคลื่อนที่จากบริเวณไหน จากตื้นไปลึก หรือจาก จากน้ำตื้นไปก่อนไหมแล้วค่อยไปหาน้ำลึกหรือจากน้ำลึกมาหาน้ำตื้นมีสองแบบนะครับ มีสองแบบ ข้อนี้พี่เบสกำหนดให้เซตาสองคือข้อมูลของน้ำลึก เป็นเก้าสิบองศา โอเคไหมครับ อืม และให้เซตา c เนี่ยเป็นเซตาหนึ่งคือข้อมูลของน้ำตื้น เพราะฉะนั้นเซตา c เท่ากับสามสิบเนี่ยเป็นข้อมูลของน้ำ ตื้น เพราะฉะนั้น ต้องตอบข้อ หนึ่งครับ เคลียร์ การสะท้อนกลับหมด เกิดมุมวิกฤตแน่นอนครับเซตา C และอีกมุมหนึ่งที่คู่กับเซตา C จะเป็น เก้าสิบองศาเสมอ ทำให้หนังสือบางเล่ม พี่จะบอกเลยนะ เขาสรุปถึงขั้นว่าเขียนเป็นสูตรนี้เลยว่าถ้าเกิด มุมวิกฤตให้หายังไงเขาให้หาแบบนี้คือ คิดตามพี่เบสนะ ถ้าทุกข้อที่เกิดมุมวิกฤตข้างล่างจะเป็นไซน์เก้าสิบมันจะมีค่าเป็นหนึ่ง จะเหลือแค่ข้างบนใช่ไหม เหลือไซน์ เซตา c เท่ากับ วี หนึ่ง ต่อ วี สอง และบางครั้งก็มีการกล่าวถึงแลมด้าเนี่ย แลมด้าหนึ่งต่อแลมด้าสองอย่างนี้ โอเค บางคนถึงขั้นว่าใช้เนี่ยสูตรนี้ในการหาค่า มุมวิกฤตก็มี ในหนังสือบางเล่มแต่พี่ไม่ไม่อยากเขียนให้เท่าไหร่อยากให้รู้ว่าที่มามันก็มาจากกฎของสเนลแหละ ที่มามาจากกฎของสเนลเพราะข้างล่างมันเป็นหนึ่งครับ มันจะเป็นไซน์เก้าสิบเสมอทำให้สูตรเป็นอย่างนี้ ย้ายข้างติดอาร์คไซน์ติดอาร์คไซน์อย่างเงี้ย โอเคไหมครับงั้นสูตรนี้จะจำหรือไม่จำขึ้นอยู่กับเราถ้าไม่จำก็รู้แค่ว่า ถ้าหามุมวิกฤตอีกมุมหนึ่งจะเป็นเก้าสิบองศาข้างล่างจะหายไป แล้วก็ใช้กฎของสเนลแก้ปัญหาเอาก็ได้ คำตอบเท่ากัน รู้ที่มา รู้ที่ไป ใช้ไม่ใช้ขึ้นอยู่กับเราครับ แบบนี้ง่ายขึ้นไหมครับ และส่วนมากข้อสอบฮิตที่จะออกมุมวิกฤตนะ เนี่ย แล้วก็เข้าเรียนมหาลัยปีแรกอะฟิสิกส์หนึ่งฟิสิกส์สองในการเรียนแบบมหาลัยก็ก็มีการกล่าวถึงมุมวิกฤตบ่อยมากนะ ก็สนใจเยอะมากๆเลยเรื่องมุมวิกฤตเนี่ย โอเคนะครับจะใช้กฎของสเนลก็หามุมวิกฤตได้เหมือนกันนะ โอเคไหมหรือจะใช้สูตรนี้เลยก็ได้ที่สรุปให้ใหม่ก็ได้ขึ้นอยู่กับเราว่าใช้แบบไหนคำตอบมันเท่ากันครับ เคลียร์ไหม เคลียร์เลย มุมวิกฤตเลยหาง่ายมาก ที่สุดแล้วนะอัตราส่วนของความเร็ว อัตราส่วนของแลมดาคือความยาวคลื่นเท่ากับไซน์ของมุมวิกฤต และแก้อาร์คไซน์หาค่ามุมมันเอง ชิวๆนะ ดูข้อต่อไปเป็นทฤษฎีบ้างดีกว่าไหมข้อที่ สิบสาม ไปดูกันครับ ไปเลย คลื่นรวมซึ่งเกิดจากการแทรกสอด มาแล้วเรื่องการแทรกสอดของคลื่นสองกระบวนที่มีแอมพลิจูดความถี่และความยาวคลื่นเท่ากัน แต่มีเฟสต่างกันขีดคำว่าเฟสต่างกันไหมครับ เขาก็บอกให้ทุกอย่างเท่ากันหมดนะแอมพลิจูดความถี่ความยาวคลื่นเท่ากันแต่มันต่างเฟสกัน มันจะเกิดอะไรขึ้นคราวนี้ อืม มันเกิดการต่างเฟสหนึ่งร้อยแปดสิบองศาเขาจะเรียกว่าเกิดการแทรกสอดครับ แบบนี้ จะเกิดนะ การแทรกสอด แต่เป็นการแทรกสอดแบบพิเศษแบบหนึ่งที่เขาเรียกว่า แบบหักล้างกัน อีกชื่อหนึ่งเขาเรียกว่า จะได้ยินบ่อยมากนะ บัฟครับ เนี่ยคุ้นไหมบัฟ นึกถึงภาพนะครับ น้องมีรถยนต์สองคันนะวิ่งมานะ โอเคไหมวิ่งมาแล้ว เป็นสิบล้อเท่ากันอะ รถสิบล้อขนาดกว้างยาวรถยี่ห้อเดียวกันมาชนกันเนี่ย หักล้างไหม หักล้างกัน นะครับ นึกถึงภาพ โอเคไหมครับ วิ่งมาแล้วประสานงานกันอะมันหักล้างกันแน่นอน เขาบอกว่าจะมีลักษณะ ดังนี้หมายถึงข้อไหน ให้เรียกมาข้อหนึ่ง แอมพลิจูดและความถี่เป็นสองเท่าของคลื่นเดิม อันนี้มันเกี่ยวข้องอะไรกันเนี่ย <laughs> อันนี้มัน มันเสริมกันเนี่ยใช่ไหมครับ แอมพลิจูดคือความสูงของคลื่น เพิ่มขึ้นเป็นสองเท่า เอ๊ะ มันประหลาดนะ แอมพลิจูดเท่าเดิมแต่มีความถี่เพิ่มขึ้น ไม่เกี่ยวความถี่มั้ง ความถี่เท่าเดิมแต่แอมพลิจูดเพิ่มขึ้นเป็นสองเท่า เอ๊ะ หนึ่ง สอง สาม นี่มัน มันเสริมหมดเลยนะ ชื่อมันบอกว่ามันเป็นการแทรกสอดแบบหักล้างนะ ก็ต้องเป็นศูนย์สิ พังทั้งคู่ครับ สิบล้อวิ่งมาชนกันน่ะ <laughs> แล้วสิบล้อทั้งสองคัน ยี่ห้อเดียวกันด้วย บรรทุกของมาเท่ากันด้วย พังทั้งคู่ครับ ตอบข้อ สี่ มันคือ บัฟ จำชื่อนี้ไว้ให้ดี การแทรกสอดแบบหักล้าง เดี๋ยวอีกสักพักมีการแทรกสอดแบบเสริมด้วย ปฏิบัฟ บะ ชื่อ บัฟ หักล้าง ปฏิบัฟ เสริม เดี๋ยวมีอีกหลายข้อเลยครับ ข้อสอบชอบออกมากๆ ข้อสอบบางที่บางโรงเรียนออกเป็นทฤษฎี หรือ แม้แต่ในข้อสอบโควต้าบางที่เคยถามนะ บัฟคืออะไร บางคนอะไรว่าบัฟ บัฟ บัฟ potato ไหม อัน อันนี้ปั๊บเหรอ ปั๊บ ไม่ใช่บัฟนะ <laughs> บางคนไม่รู้อ่ะ การเรียนมหาลัยนะ ฟิสิกส์มหาลัยก็ถาม แต่เรียนละเอียดขึ้นเยอะมาก แต่เป็นฟิสิกส์ม.ปลายบางทีถามทฤษฎีต้องรู้ก่อนนะ แทรกสอดแบบ หักล้างต่างเฟสกัน หนึ่งร้อยแปดสิบ องศาครับ บัฟ มีสูตรการคำนวณด้วยนะ อืม มีสูตรการคำนวณด้วย อ่ะ พี่ให้สูตรการคำนวณของบัฟไปก่อนดีไหม อ่ะ เขียนไปก่อนนะ เพราะว่าเดี๋ยวข้อต่อไปอาจจะต้องใช้นะ ในการแทรกสอดแบบหักล้างนั้น จะมีสูตรที่ชอบใช้อยู่สูตรหนึ่งคือ สูตร d sin theta จะเท่ากับ n ลบหนึ่งส่วนสอง คูณด้วย แลมดา แบบนี้ เขียนสูตรนี้ไปก่อนเดี๋ยวได้ใช้ ส่วน ไอ d ไอ sin theta n lambda คืออะไรเดี๋ยวเขาว่ากัน เดี๋ยวข้อต่อไปน้องเจอเลยนะครับ แลมดาความยาวคลื่นนะ n นี่คือบัฟ บัฟที่หนึ่งก็ n เป็นหนึ่ง บัฟที่สอง n เป็นสอง บัฟที่ห้า n เป็นห้า อะไรเงี้ย อ่า ส่วน d อาจจะเป็นระยะห่างอะไรบางอย่างที่เดี๋ยวข้อต่อไปเดี๋ยวเจอ ข้อสิบสี่เจอเลยนะครับ ข้อนี้โอเคนะครับ สูตรทราบแล้วนะ คราวนี้เราใช้สูตรบัฟเนี่ย การแทรกสอดแบบหักล้างนี้ ในข้อต่อไปเลย ข้อที่ สิบสี่ครับ ไปดูกัน ปึ้ง คือถ้ามีแหล่งกำเนิดมากกว่าหนึ่งแหล่ง อย่างเงี้ยเห็นไหม มันจะเกิดการแทรกสอดแน่นอน แต่จะเป็นการแทรกสอดแบบไหนล่ะ หักล้างไหม หรือเสริมกัน มาดูข้อนี้ เอส หนึ่ง เอส สอง เป็นแหล่งกำเนิดคลื่นน้ำอยู่ห่างกัน อยู่ห่างกันนี่คือระยะห่างเขาเรียกว่า D ครับ ระยะห่าง ให้คลื่นเฟสตรงกันมีแนวความถี่แอมพลิจูดเท่ากัน โอเค และความยาวคลื่นนี่คือแลมด้านะ ระหว่าง เอส หนึ่ง เอส สอง จะให้แนวบัฟกี่แนว สูตรการแทรกสอด เมื่อกี้เนี่ยเรียนไปแล้วนะ ขอเขียนสูตรมาก่อน ว่า d sin theta เท่ากับ n ลบหนึ่งส่วนสองคูณกับแลมด้า ข้อมูลที่ให้มาเนี่ยพร้อมเกือบจะหมด ที่เขาให้หาคือตัวแปร เดี๋ยวทราบตัวแปรแล้วนะ n ต้องได้มาก่อน พอน้องทราบ n มาเสร็จปุ๊บ น้องจะสามารถนับบัฟได้ มันจะมีการสลับกันบ้างระหว่างบัฟปฏิบัฟนะครับ ดังต่อไปนี้ ต้องทราบก่อนว่าบัฟที่ผ่าน เอส หนึ่ง กับ เอส สอง พอดีนี่คือบัฟที่เท่าไหร่ อืม จะได้ทราบว่าแนวบัฟทั้งหมดมีทั้งหมดกี่แนวกันแน่ โอเคไหม เริ่มต้นคิดนะ ด้วย d คือ สิบแปด แทนค่า คูณด้วยไซน์เซตาอืม ก็คือไซน์เก้าสิบ เซตาที่เก้าสิบองศานะครับ แทนค่าเข้าไปให้หมด แลมด้าอยู่ไหน นี่สี่เอาละคิดเลขคราวนี้ไซน์เก้าสิบมีค่าเป็นหนึ่งนะหนึ่งคูณสิบแปดก็ได้สิบแปดกระจายสี่เข้ามาสิ สี่เป็นสองก็เป็นสอง ย้ายสองไปบวกฝั่งนั้นเป็นยี่สิบ เราทราบ n แล้วว่าเท่ากับยี่สิบส่วนสี่ หรือห้า นะครับ แสดงว่าบัฟที่ห้าเนี่ยจะผ่าน เอส หนึ่ง กับ เอส สอง พอดีเลย นะครับ กำกับไว้ที่ว่า อย่าเพิ่งไปกาวข้อสองนะครับ <laughs> ยังไม่เสร็จนะเอาเขียนไปก่อนให้เสร็จขั้นตอนนี้ก่อนเดี๋ยวค่อยเริ่มขั้นตอนต่อไป ขั้นตอนนี้สูตรนี้ต้องใช้ให้เป็นก่อนนะครับ การนี้ที่เขาถามน้องคือ ระหว่าง เอส หนึ่ง เอส สอง จะให้แนวบัฟกี่แนว อย่าเพิ่งไปตอบห้าแนวนะครับ ไอ้บัฟที่ห้านี่เกิดขึ้นระหว่าง หนึ่งกับสองพอดี น้องก็ต้องมี ขึ้นขึ้นระหว่างคือขึ้นตรงกลางนะครับเดี๋ยวพี่จะวาดรูปอะไรบางอย่างให้ดูแล้วกัน อ่ะ อันนี้เป็น เอ็น ห้า แล้วกัน นะครับ เอ็น ห้า นี่ที่ที่หามาเนี่ยบัฟที่ห้าเนี่ยเกิดขึ้นระหว่างระหว่างนะ อ่า เอส หนึ่ง กับ เอส สอง เอส หนึ่ง อาจอยู่แถวนี้ สมมุตินะ เอส หนึ่ง นี่ เอส สอง แล้วมันแบ่งครึ่งพอดี แสดงว่าจากนี่มาเนี่ยจะมีบัฟอีกทั้งหมดกี่ตัวครับน้องว่า คิดถึงภาพตามหนึ่ง สองสามสี่ไหม พอนี่ห้างั้นอยู่ฝั่งนี้อีกเท่าไหร่ครับอีกสี่ไหม ก็หนึ่ง สองสามสี่อย่างนี้ไหม เพราะมันจะต้องอยู่ระหว่างเขาไงมันจะแบ่งครึ่งไงครับ นี่เรากำลัง n ที่หามานี่คือบัฟที่ห้านี่จะผ่าน เอส หนึ่ง เอส สอง พอดีที่อยู่ตรงกลางระหว่าง เอส หนึ่ง เอส สอง และนับทางซ้ายกับทางขวาเท่ากัน เนี่ยมีอีกสี่บัฟ ทางฝั่งซ้าย ฝั่งนี้ก็แบ่งอีกเป็นกี่บัฟสี่ บัฟพอดี นะครับอืม ที่เขาถามจริงๆเขาถามเป็นแนว แนวทางการเกิดบัฟนะครับ บัฟได้กี่แนว ก็ซ้ายสี่ขวาสี่ สี่บวกสี่ได้แปด แปดแนวครับ จำเป็นเป็นสาเหตุว่าทำไมถึงต้องหา n มาก่อน เพราะมันอยู่ตรงกลางไงครับ โอเคไหม นี่เราขี้โกงกันเนี่ย ไอ้ขั้นจะไปเช็คซ้ายทีขวาทีก็ไม่ไหวนะครับ ไปคิดทีตัวก็ลำบาก เราก็หาตรงกลางเลยแล้วกันจะรู้ว่าทางฝั่งซ้ายและขวาอีกอย่างละครึ่งรวมมาได้เท่าไหร่ เพราะมันจะแบ่งครึ่งพอดี ขี้โกงหน่อยไม่ได้ไหวเนี่ยครับ ตอบข้อ สามครับแปดแนวครับ เขียนไปครับ และถ้าเกิดอยู่ระหว่าง เอส หนึ่ง กับ เอส สอง นี่ก็เซตาจะเป็น เก้าสิบ องศานะครับ เห็นไหมครับที่พี่เบสใช้เนี่ยเซตาจะเป็น เก้าสิบ องศาเลย ไซน์เก้าสิบ ก็จะมีค่าเป็น หนึ่ง ทันที พับทำมาแล้วเดี๋ยวข้อต่อไปอาจจะเจอพวกในส่วนของเป็นปฏิพับบ้างก็ได้นะครับ อาจจะมีก็ได้ข้อนี้ เป็นการแทรกสอดหลักๆจะสนใจอยู่สองส่วน เป็นส่วนใหญ่ๆคือแบบหักล้าง กับแบบเสริม เห็นบางคนเมื่อกี้ไปกาข้อสองแล้วนะ <laughs> ตรงนี้ n เป็นห้าใช่ไหม อ๋ออย่าพึ่งนะครับ คือไอ้บัฟที่ห้ามันจะ อยู่ผ่าน เอส หนึ่ง กับ เอส สอง พอดีนะครับ มันยังไม่ใช่คำตอบนะ เขาบอกว่าระหว่าง เอส หนึ่ง กับ เอส สอง จะให้แนวบัฟกี่แนวใช่ไหม อ่า นี่พี่ไม่นับ เอ็น ห้า นะครับ พี่ปิดไฟ มันมีซ้ายสี่ขวาสี่ ข้อนี้โอเคไหมครับ อ่า ดูไว้ให้ดีด้วยนะครับ ระวังไว้ให้ดีด้วย บางทีข้อสอบก็ถามจุกๆจิกๆเรารายละเอียดพวกนี้เป็นส่วนสำคัญอีกส่วนหนึ่งที่ เขาชอบถามนะ หลีกเลี่ยงไม่ได้นะ